ว้าว เปิดสวิตช์เพลงได้ครับ กดดูได้เลยนะครับ เปิดเพลงที่ปุ่มนี้นะครับ ว้าว เปิดประตูปีกนกนะครับ โอ้แรงมากๆครับ Lamborghini ครับ ว้าว แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราก็จะมีเป็นรีโมทนะครับ สามารถบังคับได้ด้วยนะครับ นี่เสายาวเลยนะครับ บังคับได้ครับ เด็กเขาจะบังคับเองนั่งเองขับเองก็ได้นะครับ หรือผู้ใหญ่จะบังคับให้ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ นะครับเนี่ย โห สุดยอดเลยเลี้ยวนะฮะ นี่ กลายเป็นรถบังคับไปแล้ว <laughs> นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แรงมากๆครับ นะครับล้อออกตัวล้อฟรีเลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ หรือจะขับช้าๆ แล้วก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเกียร์อ่า slow ก็ได้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีครับของ รถสองระบบครับ ผมเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตที่เหมาะมากๆครับ คุ้มค่ามากครับ ขอบคุณมากครับ ว้าว นี่ก็เป็น Lamborghini นะครับผมรุ่นท็อปเลยนะครับ แรงมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่ โอ้โห หล่อมากเลยครับ ว้าว ประตูปีกนกนะครับ บังคับนะครับผมมีรีโมทให้นะ จะบังคับผ่านรีโมทก็ได้ หรือน้องเขาจะขับเองก็ได้นะครับ โอ้โห แรงล้อฟรีเลยอะสุดยอด โอ้ย สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ดูภายในครับ นี่เดี๋ยวน้องเขาจะกดเพลงให้ฟังนะครับ ลองกดได้เลยนะครับ เพลงตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ว้าว เนี่ยเปลี่ยนเกียร์อะไรได้หมดเลย นี่เราจะปิดประตูนะครับ โชว์นะครับ ว้าว โอ้โห ว้าว เท่มาก เพื่อนๆสังเกตดูนะ ล้อหมุนฟรีเลยครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ โอ้โหดูล้อหลังซะก่อน มีไหมรถเด็กนั่งที่ไหนในไทยเนี่ยที่ล้อฟรีได้ขนาดเนี้ย แรงมากๆครับ โอ้โห นี่ขนาดที่แคบๆนะครับถ้าเกิดที่กว้างๆนี่จะแรงแค่ไหนไม่อยากจะคิดเลยครับสุดยอดจริงๆครับ ขอเพลงหน่อยขอ music หน่อย ขอฟังเพลงหน่อยว้าว สุดยอด โอ้โห หล่อจริงๆครับ สงสัยหล่ออย่างเงี้ยสาวๆติดตรึมแน่ๆเลย นี่ลองดูนะครับนี่ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับ โอ้โห ดูทะเบียนซะก่อนครับ หกหนึ่งหกแปดครับผม หกหนึ่งหกแปดงวดหน้านะเพื่อนๆอย่าลืมนะโอเค หล่อมากๆครับนี่ลองถอยหลังมาได้นะครับ ถอยหลังดูได้นะครับ ว้าว ขอเพลงหน่อยจะได้โชว์ไฟท้าย โอ้ยดูไฟท้ายสุดยอดเลยอะ โอ้โห โอ้โหไฟ step dance ด้วย ว้าว โอ้โหไฮโซมาก โอ้ ดูเบาะซะก่อนนี่ เบาะก็เท่มากๆครับ ว้าว นี่สังเกตดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ตรง สวิตช์นะครับ มีเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับนี่เห็นในในแบบเราไหมครับนี่สามารถถอดเข็มขัดได้ครับใส่เข็มขัดได้นะครับแล้วก็มีเพลงด้วยนะครับผมเพลงให้ฟังนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับนี่มีชุดชุดเพลงอยู่ในนี้นะฮะ เกียร์นะครับมีสองแบบนะครับมีเกียร์ fast แล้วก็ slow นะครับ แบบนี้นะครับโอ้เท่มากๆเลยครับ โอ้นี่จะวิ่งช้าๆก็ได้นะครับ หรือวิ่งไวก็ได้ครับเราเลือก speed ได้นะครับ โอ้โห เท่มากๆครับ โอเค ก็ถือได้ว่าหล่อมากๆครับน้องชื่ออะไรนะครับชื่อน้องอะไรครับ น้องปิ้นนะครับหล่อจริงๆเลยครับน้องปิ้นเขาก็มานะครับจากชลบุรีเลยนะครับ เป็นแฟนแท้ๆจากร้านแมดทอยเลยนะครับสุดยอดมากครับผมนี่ก็ถือได้ว่าน้องปิ้นนะครับมากับครอบครัวนะครับผม นี่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก็ถือได้ว่า น้องปิ้นชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
คุณชอบไหมคะ
น้องปิ้นบอกว่าอย่าเพิ่งยุ่งกับผมผมกำลังเห่อรถคันใหม่อยู่พี่ตุ้ยจะรีวิวถ่ายอะไรก็ถ่ายไป <laughs> โอเค งั้นผมจะไม่รบกวนน้องปิ้นแล้วครับ หากเพื่อนๆนะครับ อยากได้รถเด็ดๆ รถนำเข้าเท่ๆแบบนี้นะครับ โทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้เลยที่หน้าจอฟ้าบนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของเล่นนำเข้านะครับ โดรนนะครับ เรือบังคับนะครับ หรือแม้แต่รถเด็กนั่งนะครับ อีกหลายหลากหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ของเล่นอีกเพียบนะครับ ยังไงก็เข้าไปดูนะได้นะฮะในเว็บไซต์ แมดทอย ดอท คอม หรือจะมาแวะเยี่ยมชมกับที่ทางร้านก็ได้ครับ อยู่แถวกรุงเทพกรีฑานะครับผม ยังไงก็ติดตามชมคลิปกันต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยและน้องปิ้นนะครับ สุดหล่อนะครับ ที่กำลังเห่อรถใหม่นะครับ ตอนนี้น้องปิ้นเขาอยู่ในโลกส่วนตัวอยู่นะครับ เราจะไม่รบกวนน้องปิ้นครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.